สกิดข่าวสามเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
ครับสวัสดีแมวบงบนกุ๊บปุ๊บกันเนี่ยทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกิดข่าวสามวันนี้ก็จะมาสกิดข่าวคนดังอีกท่านผู้ชมนะครับเนาะหลังจากผมทำข่าวนู่นข่าวนี่ไปท่านผู้ชมก็ โค้งกลับมาท่านผู้ชมมาหานายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลนะครับคนดังแห่งบ้านกกอกแล้วก็บ้านจำปาดงนะครับลุงพลก็ยังมีแสงเหมือนเดิมท่านผู้ชม 4-5 ปีมาแล้ว ยากนะครับที่ใครจะลืมคำว่านายชัยพลวิภานะครับเพราะว่านายชัยพลวิภานะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเป็นคนที่มอบโอกาสให้ยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับลืมตาอ้าปากคนที่มีงานเก่าอยู่แล้วนะครับสละงานเก่ามาใช่เรียกว่าเกาะกระแสลุงพลนี่ก็ถือว่าเกาะจริงๆนะครับแล้วก็เกาะแล้วก็ออกไปนะครับท่านผู้ชมออกไปไปไม่ดีครับกลับเข้ามากลับเข้ามาก็ออกไปกระแสะไปแสะมาท่านผู้ชมยังไงซะนะครับก็ คือบุคคลนะครับที่มีบุญคุณต่อพวกคุณหลายๆนะครับเนาะมีแสงนะครับใครมาอยู่ใกล้ก็บอกตรงครับมาเปิดช่องใหม่เนี่ยนะครับมาอยู่นาลุงพลเนี่ยนะครับไม่เกิน3วันท่านผู้ชมนะครับมีผู้ติดตามครบสามารถถ่ายทอดสดได้อันนี้เป็นความจริงแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ไปได้ยินนะครับบ่าวนุบ่นบุ้มบุ้มบัมบุ้มบัมน้อยอกน้อยใจท่านผู้ชมเกี่ยวกับช่องนะครับที่หายไปช่องใหญ่ท่านผู้ชมแล้วก็เขามาเปิดช่องใหม่ท่านผู้ชมแล้วก็บ่นนะครับเหมือนกับจะไม่ได้คืนนั่นแหละก็คือปลงซะนะครับเนาะ เนี่ยนะครับถ้าบ่าวนุนะครับไปจ้างคนนะครับดำเนินการเกี่ยวกับช่องเก่าเนี่ยจะเสียตังค์ฟรีนะครับเนาะผมไม่รู้หรอกว่าบ่าวนุนะครับเสียสตุ้งสตางค์จ้างใครหรือเปล่านะครับผมดูแล้วมันเป็นเรื่องค่อนข้างยากเพราะว่านะครับ บัญชีมันเหมือนไปอยู่กับอีกคนหนึ่งแล้วก็เวลาเขาส่งระบบ TOP T อะไรนั่นแหละ TOP นั่นแหละนะครับเนาะเข้ามามันต้องเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ที่คนที่ขโมยช่องไปฉะนั้นนะครับบ่าวนุนะครับบ่นเหมือนจากจะได้ช่องคืนแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันน้อยมากน้อยมากจริงๆนะครับเนาะมาเปิดช่องใหม่แหละดีนะครับเนาะแล้วก็เป็นถึงขั้นหลานลุงพลนะครับเห็นไหมช่องใหม่ท่านผู้ชมมีคนดูเยอะกว่าช่องเก่าอีกนะครับจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรนะครับบ่าวนุนะครับเขาก็มาอยู่เคียงข้างลุงของเขาท่านผู้ชมก็คือนะครับถ้าเป็นคนปกติแต่สีแต่สาท่านผู้ชมนะครับช่องเก่าหายเนี่ยช่องสกิดข่าวสามเนี่ยสักพักนึงมาหายไปนะครับเนาะ มันจะยากนะครับสู้บ่าวนุไม่ได้นะครับเพราะว่าบ่าวนุนะครับ เขาเคยอยู่กับลุงพลแล้วก็นะครับบ่าวนุนะครับไม่เคยด่าใครวงเล็บนิดนึงถ้าไม่จำเป็นถ้าใครมาด่าบ่าวนุนะครับบ่าวนุเล่นหัวกูดเหมือนกันนะครับเนาะไม่ว่าหัวโล้นหัวดำหัวห่มเหลืองห่มขาวนะครับถ้ามาจ้อแจ๊กับบ่าวนุบ่าวนุก็ศูนย์คนเหมือนกันท่านผู้ชมถ้าใครมาพูดเรื่องของเรานะครับท่านผู้ชมที่มันไม่ถูกไม่ต้องมันก็ไม่เหลือนะครับเนาะก็ฝากนะครับ YouTube ท่านใดนะครับที่ไปเกาะชีวิตของเขานะครับออกมาแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จนะครับกลับเข้าไปอีกแต่นะครับให้สำนึกสำเนียกดูซะว่านะครับ ใครเป็นคนที่ให้ข้าวให้น้ำให้หลายๆอย่างนะครับกับคุณนะครับคนที่ออกไปแล้วนะครับไม่มาทำให้เขาเสียหายนะครับมันก็ดีนะครับแต่ว่า โอ้โหมันน้อยช่องจริงๆนะครับส่วนมากนะครับมากราบแทบแทบเท้า กราบแทบทาบเท้าเอ้ยไม่ใช่กราบแทบ เท้า <laughs> เหมือนนะครับเหมือนแบบโอ้โหนะครับแล้วก็มีนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือมาเหมือนมาขอโทษนะครับเหมือนมาอันนู้นอันนี้เขาสักพักหนึ่งท่านผู้ชมกลับไปเปิดอลอดศรีสะเกษมาว่าเขาคือเก่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็เรียกพ้นจกหลอกแจกแหลกท่านผู้ชมบางคนนะครับท่านผู้ชมแหกปากด่าเขาท่านผู้ชมโอ้ยเนาะจนเสียงไม่มีทำไมคุณทรมานแท้นะครับการทำข่าวของคุณมันทรมานถึงขั้นแบบต้องตะเบงเสียงออกมาด่าได้ทุกวี่ทุกวันทำให้ตัวเองครับเสียสุขภาพจิตเสียหลอดลมอักเสบด้วยท่านผู้ชม เนาะผมดูแล้วนะครับน่าสมเพชเวทนาเด้ เอาจนเสียงไม่มีพูดเบาๆพูดธรรมดาก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำหรอกที่จะไปแซะคนที่มีบุญคุณกับคุณคนที่มีพระคุณนะครับพ่อแม่คุณยังไม่ให้ตังค์เยอะเท่าลุงพลเลยบอกตรงไปถามพ่อถามแม่คุณดูอยู่นะดูนะเพราะว่าพ่อแม่คุณเคยให้ตังค์คุณเยอะไหมแต่ละเดือนแต่ละเดือนน่ะคุณก็หาเงินกับเมื่อก่อนน่ะเป็นลูกจ้างเขาได้เงินเยอะเหมือนกับมาถ่ายทำหรือมาพูดถึงชีวิตเขาหรือเปล่าเอาไปสำเนียกเอาไปคิดนะครับคิดให้มันดีถ้าคิดไม่ได้นะครับไปลาหมาตายซะนะจะบอกให้ จริงๆนะครับไม่ใช่แต่ ตัวผู้นะครับตัวเมียก็เยอะท่านผู้ชมนะครับตัวเมียก็อยากจะมีสีมีแสงคือเข้ามาแล้วนะครับมันไม่ได้ออกไปกูกะจะทำเหมือนคนอื่นดูสิกูต้องด่ากูต้องแซะนะครับก็คือจะไปแซะช่องโน้นช่องนี้ให้เขาด่าให้ตัวเองน่ะมีชื่อเสียงบอกตรงนะครับอย่างที่ หลายๆช่องนะครับก็เอ่ยถึงช่องโน้นช่องนี้นะครับผมไม่ตามไปดูท่านผู้ชมบอกตรงว่าผมไม่รู้จัก <laughs> เกิดใหม่ถ้าเป็นช่อง YouTube มือใหม่นะครับเขาเปิดช่องใหม่ครับถ้ามีสาระมีอะไรดีๆเนี่ยนะครับผมบอกตรงผมเข้าไปดูนะท่านผู้ชมหลายท่านก็เข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่เขาพูดดีเว้ยช่องนี้ดีกว่านะครับอยากจะมีสีมีแสงครับไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยครับท่านผู้ชมคือมาแซะมาด่าเขาเกิดเมื่อวานนี่ท่านผู้ชมอองตะก็ปงขนบัวท่านผู้ชม นะมา มาเล่าเรื่องไอ้อะไรบ้านกกอกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ใช้ไม่ได้ ไปฝึกใหม่นะครับถ้าคุณยังไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เรื่องข่าวเด็กน้อยหายหรือว่าเรื่องราวของชีวิตลุงพลจริงๆคุณไม่ต้องมาคุยกับเขาหรอกคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ มันเป็นเหมือนกับ หาแสงแต่ว่าการเล่ามันไม่ตรงเพราะว่าคุณไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วก็คุณไม่เห็นด้วยนะครับว่าบ้านเขาลูกเขาใครอุ้มไปตลอดแม่มันยังไม่รู้เลยคุณจะมารู้ เมื่อวานนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับแม่มันไปถามแม่มันดูไปถามพ่อมันดูพ่อมันรู้ไหม กูเห็นตอบเหมือนลุงป้อมเลยไม่รู้ไม่รู้ <laughs> นะฉะนั้นนะครับบ่าวนุนะครับช่องใหม่นั้นดีแล้วนะครับเปิดช่องใหม่ผมเชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งช่องเขาจะโตนะครับ เพราะอะไรนะครับหลานลุงพลสักอย่างใครนะครับพูดถึงลุงพลหรืออยู่ใกล้ลุงพลบอกตรงว่านะครับ สง่าราศีราศีจับก็แล้วกันนะครับดีกว่าไอ้บางตนบางตัวนะครับท่านผู้ชมที่ออกไปแล้วโอ้ดูราศีไม่ค่อยมีท่านผู้ชมนะครับเนาะ มันเปลี่ยนไปเลยนะครับมันแบบเหมือนมาหาแดกกับเขาแล้วก็กลับไปก็ไปด่าเขาเนี่ยลองเอาไปสำเนียกดูดีนะครับว่าคุณไปหาแดกกับเขาแล้วคุณก็มากัดเขาประชาชนชาวโซเชียลที่เขาติดตามคุณเขาจะรู้สึกยังไง หดหู่เหนื่อยท้อแทนคุณจริงๆนะครับเพราะว่านะครับคุณไม่มีหาอะไรเลยนะครับจะทำคลิปก็ไม่เป็นทำคลิปแบบนี้ก็ไม่เป็นนะท่านผู้ชมตั้งกล้องปุ๊บก็แหกปากด่าปั๊บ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 ด่าแล้วก็ลง2 ชั่วโมงโผล่อีกนะครับท่านผู้ชมปั๊บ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 ด่าแล้วก็ลงมีแต่อันเก่าๆเดิมๆนะครับถ้าหมดลุงพลหมดบุญลุงพลแล้วนะครับก็มาหาเสาะหาแซะกับยูทูบเบอร์ที่เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นพันธมิตรกับลุงพลนะครับเพื่อจะได้มาเล่าให้มันครบ1 ชั่วโมงให้มัน2 ชั่วโมงทำทีวันหนึ่งนะครับ คิดดูสินะครับไม่มีหาอะไรท่านผู้ชมนั่งเล่านั่งด่าเขาอยู่นั้นข่าวเขาไปตั้งเยอะตั้งแยะนะครับข่าวดังๆไม่เห็นมีปัญญามาทำเลยท่านผู้ชมทำอยู่แต่เรื่องเดียว <laughs> น่าสงสารท่านผู้ชมน่าสมเพชเนาะท่านผู้ชมมาไหมน่าสมเพชเวทนาจริงๆกับพวกนี้ท่านผู้ชมโอ้ยดูแล้วดูสภาพไปจืดนะครับบางคนเนี่ยสิแตกเหล้าจนแบบนะครับท่านผู้ชมหน้าตาจน เบลอจนแบบ มองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปีศาจสุราท่านผู้ชม <laughs> ผมก็สิแตกเหมือนกันนะครับแต่ไม่สิแตกแล้วก็ไป นะครับไปนั่งถ่ายทอดสดแล้วไปบ่นคนโน้นคนนี้ อารมณ์ความเมา ไม่แฟร์ครับไม่แฟร์คุณไม่สงสารคนดูเหรอนะครับคนที่เขาเข้าไปดูคุณแล้วไปเจอลักษณะแบบดื่มเหล้าเมาบางคนก็เสพยานะครับท่านผู้ชมเสพยาหลอนยาแล้วก็มาเล่าเรื่องลุงพล <laughs> บางคนนะครับท่านผู้ชมยังไม่จบแค่นี้นะครับบางคนนะครับไปขายหอยมาท่านผู้ชมขายไม่ได้หงุดหงิดน้อยใจก็มาบ่นลุงพลอะไรอะไรก็มาลงอยู่ที่ลุงพลหมดโอ้ยผมน่าสมเพชเวทนาพวกนี้เหลือเกินท่านผู้ชมเนาะมันเป็นอะไรกันนักกันหนาท่านผู้ชมอะไรอะไรก็มาลุมอยู่ที่ลุงพลนี่แหละท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับข้างหน้าอยากจะรู้ว่าผมจะไปสะกิดใครพบกันใหม่แน่นอนสวัสดีครับบ๊ายบายพูนพูน